สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง UAV RQ-4A Global Hawk นะครับ อย่าลืมกด Subscribe จะได้เห็นคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ UAV คืออากาศยานที่ไม่มีนักบินประจำการอยู่บนเครื่อง เป็นอากาศยานไร้คนขับแต่สามารถควบคุมได้ RQ-4A เป็นอากาศยานลาดตระเวน ตรวจจับและบันทึกภาพ ที่ระยะสูงแบบไร้นักบินนะครับ เป็นของกองทัพอากาศอเมริกัน มันคือเครื่องบินสอดแนม ในพื้นที่การรบหรือพื้นที่หวงห้ามของฝ่ายตรงข้าม
Okay.
มีเพดานบินที่สูงลิบ และมีรัศมีในการปฏิบัติการไกล ออกแบบสำหรับการบินปฏิบัติภารกิจลับ หรือต้องอำพรางตัว ตัวเครื่องออกแบบให้มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ด้วยวัสดุและโครงสร้างน้ำหนักเบา เช่น คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ และอลูมิเนียมซึ่งมีความแข็งแกร่งสูง RQ-4A เป็นโดรนที่ใช้การบังคับระยะไกล โดยที่นักบินไม่ต้องบินไปกับเครื่อง แต่บังคับการบินระยะไกลผ่านระบบควบคุมด้วยดาวเทียม
Okay.
RQ-4A ใช้สอดแนมสถานการณ์ฉุกเฉิน และการรวบรวมข่าวกรองเหนือพื้นที่ขนาดใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม สามารถบันทึกภาพด้วยความแม่นยำ ระบบควบรวมเทคโนโลยีชั้นสูง และเซ็นเซอร์ที่มีช่วงขยายได้มากกว่าครึ่งทางทั่วโลก มันยังสามารถแยกแยะยานพาหนะ ทางทหารและอากาศยานรบ หรือกองกำลังอาวุธต่างๆบนพื้นดิน สามารถบินปฏิบัติการได้ทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ตัวเครื่องมีความยาวปลายปีกสองข้าง 40 เมตร มีความยาวมากกว่าเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง 737 เล็กน้อย ความเร็วสูงสุด 629 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะบินปฏิบัติการ 22,780 กิโลเมตร ด้วยความเร็วคงที่ 575 กิโลเมตรต่อชั่วโมง RQ-4A บินสูงกว่าเครื่องบินรบเกือบทุกแบบบนโลกใบนี้ ยกเว้นแต่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิหร่าน รุ่น S-300 ซึ่งผลิตในรัสเซีย ที่สอยโดรนของพญาอินทรีร่วงตกในทะเลในที่สุด ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เรื่องไหนเป็นพิเศษสามารถพูดคุยหรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับขอบคุณครับ
Lone wolf, I'm a.